สร้างภาพไปวันๆ ศรีสุวรรณ โวยชัชชาติ ไม่แก้ฝุ่น PM สองจุดห้า จี้ยกเลิกศูนย์ปฏิบัติการ กทม นายศรีสุวรรณ จรรยา นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน เปิดเผยว่า ในขณะนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว หลายพื้นที่มีรายงานค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมโครกรัม หรือฝุ่น PM สองจุดห้า เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่กทม ซึ่งหลายจุดเริ่มมีค่าฝุ่นในระดับสีส้ม คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหลายพื้นที่ โดยล่าสุด ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เปิดเผยว่ามาตรการรับมือปัญหาฝุ่นจิ๋ว กทม มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการ หก ศูนย์ในรูปแบบวอลลุ่ม เพื่อดูแลปัญหาเมืองกรุงในภาพใหญ่ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติการปัญหาจราจรและความปลอดภัยบนท้องถนน ปัญหายาเสพติด หาบเร่ แผงลอย เรื่องทุจริตและความโปร่งใส ปัญหาน้ำท่วม โดยมีศูนย์ปฏิบัติการปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า เป็นหนึ่งในหกวอลลุ่มหลักด้วยนั้น ศูนย์ปฏิบัติการดังกล่าวฟังแล้วดูดี แต่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือสร้างภาพไปวันๆหรือไม่ เพราะในขณะนี้ บริเวณถนนนาวงประชาพัฒนาซอยหนึ่ง เขตดอนเมือง กำลังมีการก่อสร้างอาคารที่พักข้าราชการของกองบัญชาการกองทัพไทย สูง สิบห้า ชั้นอยู่หนึ่งอาคาร ซึ่งไม่มีมาตรการในการควบคุมดูแลฝุ่นละออง และวัสดุจากการก่อสร้างแต่อย่างใด ไม่มีผ้าใบปิดป้องกันการแพร่กระจายของฝุ่นละอองเลย มีการกองวัสดุอิฐหินดินทรายโดยไม่มีวัสดุปกคลุม มีรถบรรทุกขนาดใหญ่ขนวัสดุก่อสร้างเข้าออกโครงการ ก่อให้เกิดโคลนเลนไหลลงสู่ท่อระบายน้ำของกทม เละเปรอะเปื้อนมาบนท้องถนน ซึ่งเป็นเหตุให้ท่อระบายน้ำอุดตันอย่างเห็นได้ชัด การก่อสร้างดังกล่าวผิดพรบควบคุมอาคาร สองห้าสองสอง และพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง สองห้าสามห้า พรบสิ่งแวดล้อม สองห้าหกห้า รวมทั้งผิดข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมอาคาร สองห้าสี่สี่ โดยชัดแจ้ง ซึ่งอาคารดังกล่าวก่อสร้างมานานแล้วแต่ไม่เห็นจะมีเทศกิจเขตดอนเมืองหรือฝ่ายตรวจการสำนักการโยธากทมเข้าไปเอาผิดลงโทษตามกฎหมายแต่อย่างใด ยังคงมีการก่อสร้างท้าทายกฎหมายอยู่แทบทุกวัน ดังนั้นขอฝากไปถึงผู้ว่ากทมให้ยกเลิกศูนย์ปฏิบัติการปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ได้แล้ว เพราะมีไปก็ทำให้สูญเสียงบประมาณจากภาษีของประชาชนไปเปล่าๆ เพราะต้นเหตุของปัญหาเห็นกันอยู่อย่างโจ่งแจ้ง แต่ไม่กล้าที่จะบังคับใช้กฎหมายเยี่ยงนี้ก็เปล่าประโยชน์ หรือว่าเห็นเป็นอาคารของทหารเลยไม่กล้าหรือไม่ ถ้าไม่เชื่อท่านผู้ว่าก็ลองเปลี่ยนเส้นทางมาวิ่งออกกำลังไลฟ์สดในช่วงเช้าบริเวณถนนสงประภาและถนนนาวงประชาพัฒนาเขตดอนเมืองดูสักวันก็ได้ จะได้ไม่ถูกข้าราชการปิดหูปิดตาอีกต่อไป นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.